สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาโอเลี้ยงไป นั่งรถเล่นนะครับผม เพราะว่า หลังจากไม่ได้นั่งรถ มาประมาณหนึ่งปีนะครับ อาการเขาก็จะเลิกลักเลิกลักหน่อยนะฮะ <laughs> แล้วก็ จะพาไปท่องโลกกว้างด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอที่ไหน ที่สามารถพาเขาลงได้ ผมก็จะพาเขาลงนะฮะ พาเขา ไปเดินเล่นบ้างนะครับ เพื่อคลายเครียดนะครับผม โอเคครับ ไปลุยกันเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอที่ลงไป พาไปเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เจอที่โล่งๆแล้ว นี่นะครับ ริมคลอง ริมคลองหาปลา บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ นี่เจ้าโอเลี้ยง ดมใหญ่เลย ตอนนี้วางอาณาเขตอีก ดมอะไรโอเลี้ยง มานอกสถานที่วันแรกนะครับผม <laughs> อาการอาการของหมามานอกสถานที่วันแรก นี่ ดมเลยครับ ดมอย่างเดียว สำรวจพื้นที่อย่างเดียว เจอกองขี้หมาอีก <coughs> ดมใหญ่แล้ว ดมใหญ่แล้ว อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถไปต่อกันนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ เลี้ยงคอยก่อนลูก คอย ไป ขึ้น เก่งมาก โอเคครับขึ้นรถแล้วไปกันต่อนะครับผมสถานีต่อไปไปกันเลยครับ เริ่มเริ่มนิ่งขึ้นแล้วนะครับไม่รู้ว่านิ่งเพราะเพราะ คุ้นชินกับการนั่งรถหรือว่านิ่งเพราะว่าเหนื่อยนะครับ <laughs> จะเป็นอาการที่สองก็ไม่รู้นะครับเหนื่อยนะฮะ ขับไปเรื่อยนะครับ หาที่ลงไม่ได้ ก็ต้องวนกลับแล้วครับกลับบ้านมาไกลแล้ว นี่โอเลี้ยงก็ นิ่งขึ้นนะครับ ไม่เลิกลักแล้วตอนนี้ สงสัยจะเป็นเพราะเหนื่อยนะ ดูอาการโอเลี้ยงนะครับ ลิ้นยาวเลยหอบ หายใจอย่างแรงครับหายใจอย่างแรง วันแรกของการท่องโลกกว้างครับ ไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะ โอเค เข้าบ้านแล้วครับ เจอคู่อริโอเลี้ยงอีกแล้วเจอคู่อริอีกแล้ว เอ เข้าบ้านแล้ว โอเคนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ พรุ่งนี้ค่อยไปใหม่นะครับ ไปเปิดโลกกว้างครับ ก็อยู่แต่บ้านก็ เครียดนะครับ โอเลี้ยงไม่ได้ไปเจอใครเลยครับ อยู่แต่บ้านกินแล้วก็นอนอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ